สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ก็จะมาทดสอบเกม Resident Evil นะครับ ภาค แปด นะครับ อันนี้เพื่อนผม request มาเองนะครับ ว่ามันเล่นได้ไหมนะครับ แล้วมันเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับ อันนี้เราปรับไปที่ อ่า mid นะครับ เป็น middle นะครับ ก็คือปรับภาพระดับกลางนะครับ แล้วก็มาดูเจ้าตัว ปรับค่านะครับ อ่า มาดูสถานะค่าของมันนะ ก็วิ่งอยู่ที่ ยี่สิบเก้า วัตต์นะครับ ก็เกือบเต็มเต็ม สามสิบ วัตต์เลยนะครับ ก็ frame rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ มันนิ่งอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เลยฮะ ไม่ขยับเลย ที พี ยู กินเกือบเต็มนะครับ ส่วน ซี พี ยู ก็กินประมาณเครื่องแขวงนะ ยี่สิบถึงสี่สิบ นะครับ ก็แขวงเยอะเหมือนกัน จอยสติ๊ก control ดีไหมนะครับ บอกเลยว่าดีเลยนะครับ ไม่ต่างกับคอนโซลเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ เนี่ย ตอบโต้สถานะได้เร็วนะครับ เติมกระสุนกัน ก็เหมือนคอนโซลเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ แอล ที นะ ก็เล็ง แล้วก็ อาร์ ที ก็ยิง อ้าว ผมไปยิงระเบิดซะแล้ว ก็ถ้าใครสนใจจะให้รีวิวเกมอะไรก็โพสต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจสินค้าออนไลน์ก็ที่โพสต์ได้เลยนะครับ ถือว่าช่วยสนับสนุนกันนะครับ โอเค เราไปยิงซอมบี้กันดีกว่า
In life and in death, he give glory.
อันนี้มันคนหรือซอมบี้วะเนี่ย
Uh, hello?
นะครับ วันนี้มาดู cutscene กันหน่อยนะครับ
It's not safe. Hey, can you hear me?
It's you, the child's father.
Child? Hey, wait.
โอเค เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน
Here?
นี่ผมทดสอบเล่นให้ดูนะ แต่มันก็จับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าผมเอาตั้งไว้นะ ที่จริงเล่นบนตักมันจะถนัดกว่า มันต้องถ่ายวีดีโอให้ดูด้วยก็เล่นไม่ค่อยถนัด ก็เนียนกริบเลยนะครับ ห้าสิบ frame rate นิ่งๆนะครับ หกสิบ เอ้ย ห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ
Guess this leads to the castle.
นะครับ สบายๆเลยไอ้ภาคนี้มันเรียกซอมบี้แต่มันเรียกต้องเรียกว่าปีศาจ มาแล้วนั่นไง มาแล้วเนี่ย นะครับ ทดสอบครับ เรียกมันหน่อย มาละ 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 บางทีก็ชอบโผล่มาข้างหลังนะ ตกใจเหมือนกัน นะ เล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับสะดุ้งนะครับ พอเล่นกันได้นะครับ ไปไหนแล้ววะ ดึง วิ่งหามันเลยกัน เก็บกระสุน ไหนวะ อยู่ข้างหลังวะเนี่ย นี่เจอแล้ว อือ สักดอก แม่งโคตรอึดเลย อืม ต้องยิงหัวมันอ่ะ อืม จะบอกเลยว่ามาโคตรเยอะเลยเวลามันมาทิ้งมาแบบ เป็นสิบสิบตัวนะหมายอะ โอเคนะครับ ก็ทดสอบให้ดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ครับ ที่โพสต์ได้เลยนะครับ อยากจะทดสอบเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูให้นะครับ ถ้าไหนข้ามๆไปไม่ได้ทดสอบแสดงว่าไม่มีนะครับ ผมไม่มี โอเคนะครับ เล่นได้ครับ ลื่นๆเลย หกสิบ frame rate ก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไปเซตค่าอะไรกับเครื่องมันเลยนะ ก็ค่าเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ไปปรับขนาดค่าหน้าจออะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมๆ ลูกซองนะ ลูกซองก็ยิงได้สบายๆครับผม เปลี่ยนปืน โอเคนะครับ ก็ทดสอบที่เท่านี้แล้วกันนะครับ